ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำตัวอย่างเกี่ยวกับสัญญาณเตือนไฟนะครับ ก็วันนี้ ก็โค้ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเครื่องตรวจจับควันนะครับ ก็เดี๋ยวลองทำงานให้ดูเลยครับ สักครู่นะครับ เนี่ยฮะ ก็ ก็เริ่มแบบมีต้นตอของไฟนะครับ ก็ควันก็ค่อยๆลอยมาครับ สัญญาณยังเขียวอยู่นะฮะ ครับ ก็ควันก็ค่อยๆลอยมาครับ เริ่มครับ เริ่ม เริ่มลุกครับ อ่าสัญญาณเตือนมานะฮะ สีเหลืองครับ เห็นไหมครับ สังเกตฮะ พอเริ่มเข้า อ่า เริ่มแล้วครับ อ่า ปั๊บ อ่า ก็กลาย ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าไฟไหม้แล้วครับ ก็ ก็การทำงานโค้ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบวัดระยะนะครับ ตามนี้เลย ว่าขยาดใกล้ไกลเท่าไหนก็มันก็จะแสดงไฟแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ